ว้าว <coughs> เอ่อ นี่ฮะได้ที่หาเราดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมในเกม Father The Truth นะครับ เป็นเกมในเว็บนะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ดูไปให้จบนะครับ ท้ายคลิปจะมีสอนดาวน์โหลดด้วยนะครับ เผื่อคนโหลดไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นแบบ เออ เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันท้ายคลิป โอเคปะ เราไปกันเลย let's go ชูชูอืม เสียงเราก็ไม่เด็กแล้วนะ อืม เนี่ย เสียงใหญ่ใหญ่ นี่คือที่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่คือ คุณพ่อครับ คุณแม่ครับ นี่คือเตียงได้ให้เด็กนอนจริงๆเหรอ หรือว่าผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่ น่าจะเป็นเด็กน้อยอยู่แหละ เล่นหมีด้วย ยัง ยังติดหมีอยู่เลยอะ น้องเน่าใช่ไหม ยังติดน้องเน่าอยู่เลยอะ หมอนก็ไม่มีนอนยังไงเนี่ย ชาวต่างชาติเขานอนกันอย่างนี้เหรอ พวกฝรั่งอะ ผมไม่รู้เหมือนกัน อะไรเนี่ย มีกุญแจกับจดหมายนะครับ โอ้ นี่มันครี อ่านจดหมายหน่อย เอ่อ มีน้องคนนึงนะครับ บอกว่าให้ผมแปลแบบให้ละเอียดน้องไม่เข้าใจนะครับ ผมจะสรุปให้แล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นสายแบบสรุปนะครับ สรุป ผมจะสรุปจดหมายนี้ฟังนะครับ ว่า เอ่อ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย ออกไปข้างนอกนะครับ บอกกับเราว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วก็คุณแม่เนี่ยทำอาหารไว้ให้แล้ว และทีวีก็ซ่อมเรียบร้อยแล้ว ขอให้เราเนี่ยอยู่แต่ในบ้านอย่าออกไปข้างนอกนะครับ จากคุณพ่อนะครับ โอเค หวังว่าจะเข้าใจนะ หวังว่าจะเข้าใจเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าผมพูดไวไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแก้ตัวเกมหน้านะครับ โอเค อันล็อกเรียบร้อย What What the hell เกิดอะไรขึ้น What the hell What Mom and Dad room not need อะไรสักอย่าง <laughs> นะครับ เฮ้ย ผมกลัวว่ะ ความลับของคุณพ่ออะ ความลับของคุณพ่อ เหมือนคุณแม่กับคุณพ่อจะอุ๊ย ผมเป็นเด็กไม่ดีเลยอะ คือบนโต๊ะกับข้าว <laughs> คือบนโต๊ะกินข้าวเออ เออ มีช้อนสามคันแต่ผมหลับอยู่ ผมได้กินหรือเปล่า คุณแม่คุณพ่อครับ ผมได้กินหรือเปล่า เดี๋ยว ทำไมในในการนี่กับในห้องมันไม่เหมือนกัน โห แล้วเปิดพัดลมค้างไว้นะ คุณพ่อคุณแม่นะ ไม่ช่วยประหยัดไฟเลยนะ พอผมเล่นคอมนะ คุณพ่อคุณแม่ก็ ตกใจ คุณพ่อคุณแม่ก็มาด่าผม ว่าผมใช้ค่าไฟเปลือง แหม อันนี้คืออะไร ไหนบอกทำกับข้าวไว้ให้ไงครับ คุณแม่ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ มันเปิดตู้เย็นไม่ได้ครับ โอเค อืม โอ้ จัมสแกร์หรือเปล่า ไม่มี ไม้ม็อบทำความสะอาด คนต่างชาติเขาเก็บกันอย่างนี้เหรอ ถ้าเป็นประเทศไทยนี่คือวางมุมนะ เป็นประเทศไทย ตกใจ เมื่อกี้ เห็น ไอ้นี่มันเกยออกมา ประเทศไทยเขาคงไม่เก็บอย่างเงี้ย ว้าว <laughs> งั้นไม่ไป ขอดู ว่ามีอะไร อ่า มีหนังสือพิมพ์อยู่เห็นอยู่แวบๆนะฮะ ว้าว ยาวเหลือเกิน ผมจะสรุปหนังสือพิมพ์ ให้ฟังนะครับ คือมีตำรวจสองนายเนี่ย ที่กำลังสืบคดีฆาตกรต่อเนื่องได้หายตัวไปนะครับ และมีพยานเนี่ยให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ ให้ ให้คำ คำแบบที่เขาเห็นไว้ว่าเป็นผู้ชายเนี่ยใส่สูทในยุค สามสิบ นะครับ ร่างกายเต็มไปด้วยเลือด และลากถุงเหมือนถุงศพเนี่ยยัดเข้าไปท้ายรถนะครับ ทางตำรวจเนี่ยได้แจ้งบอกกับประชาชนไว้ว่าให้อยู่แต่ในบ้านนะครับ จนกว่าเหตุการณ์จะสงบ อ่า เหมือนจะบอกว่าให้อยู่แต่ในบ้านนะ ในตอนกลางคืนเนี่ยไม่ต้องออกไปไหนนะครับ เพราะว่ามีฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยกำลังแบบ เออ ยังจับไม่ได้นะครับ ให้อยู่แต่ในบ้านนะ ระวังตัวนะครับ โอ้ แต่คุณพ่อก็ คุณพ่อนี่ก็แปลกๆนะครับ บอกว่าให้เรา อยู่แต่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหนก็ ก็ถ้าคิดดูอีกมุมนึงก็น่าจะเป็นแบบเป็นห่วงนะครับ วัด อะไรนะ ใจดีสู้เสือ ปิดประตูด้วย กูปิดประตูด้วย เหมือน มีมือครับ พยายามหนีแล้วก็โดนฆ่าที่นี่ โอ้พระเจ้า เนื้อ เนื้อ เนื้ออะไร เดี๋ยวผมแปลให้ฟัง เดี๋ยวผมแปลให้นะครับ เขียนซับแปลให้ นะครับ มันเนื้อ หน้าคนเหรอ ไม่ใช่ นั่นมันเนื้อนะ โอ้โห ขาออก โดนอะไรหรือเปล่าวะ วู้ ตื่นเต้นเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เสียงนาฬิกาแม่ ผมกลัวแล้วว่ะ เริ่มงุงงิงละ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ เอ่อ มีเรือนนะ มีเรือน เปิดชักโครก เปิด What What คีย์ในห้อง ห้องตรงโรงรถ ใจสั่นไหวเมื่อได้พบหน้าวะ ใช่ป่ะมัน เสียงใครอะ เสียงใคร ใครมาทำอะไรในบ้านของฉัน ฉันจะฟ้องคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เอ่อ กุญแจห้องโรงรถใช่ไหม แถวในเนี่ยคือไม่น่าใช่ว่ะผมว่าถ้าหน้าบ้านอยู่ตรงนี้ หน้าบ้านอยู่นี่โรงรถก็ต้องไม่อยู่ในแถวเนี้ยแน่นอนอะ ไม่อยู่ในสองห้องเนี้ยแน่นอน น่าจะเป็นห้องคุณพ่อกับห้องห้องน้ำอะ ห้องอาบน้ำอะ ต้องออกไปข้างนอกเหรอ อะไรวะ อะไรวะ ออกไม่ได้ ทำไงอะ ประตูกลเหรอ จริงด้วย โถ่เอ้ย God damn สารอะไรเธอถึง โอ้โห อ้าย มา ฟังก่อน ว้าว ถ้ามีแบบผีโผล่หน้าลงมา ปิดตัดปิดคลิปได้ไหม <laughs> เออ ถ้ามีผีโผล่มาบอกว่า ว้าว จดหมายน่าจะไม่มีอะไรครับ น่าจะ เปิดท้ายรถได้ปะเนี่ย คุณแม่เหรอ มัมโฮกอด ใครทำแม่กู อะไรเนี่ย ใครทำแม่ฉัน บอกมาดิ อะไรเนี่ย Do not enter ห้ามกด enter เหรอ ห้ามเปิดเข้าไปนั่นแหละ ห้ามเปิด งี้โอ้ ยี่พูดมัน กับดักเหรอ เราน่าจะปิดสวิตช์ตรงนั้นแล้วนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไร มีกุญแจแล้ว ว้าว กูว่าพ่อกูเป็นละ กูดูทรงออก ทรงซ้อ เฮ้ย แอบได้ โอเค Oh God Oh God Oh Oh God โอ้พระเจ้า หวัดดีจดหมาย โอ้ จดหมายพิมพ์บอกว่าฉันไม่มีทางเลือก เสียงนั้นมาคุยกับฉันตลอดเวลาเลยอ่ะ คุณพ่อบอก คุณพ่อบอก <laughs> ถ้าผมพากอย่างนี้คนดูจะว่าไง <laughs> ตลกว่ะเลย ทำไปทำไมวะ เออ อันนี้เหรอ อันนี้เขาบอกว่า เออเขาต้อง เขาต้องไม่รู้ ฉันต้องได้ใช้ว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ เขาคุย เขาคุย เขาแบบเหมือน คุณพ่อมีเหมือนเป็นสองบุคลิกเหรอ แบบว่ามีอีกบุคลิกหนึ่งอะ ไบโพล่าเหรอ บ้าดิ ไบโพล่ามันซึมเศร้าหรือเปล่า สองอารมณ์อะ แต่อันนี้มันมี มีคนคุยด้วยอะ คืออะไรวะ หลอนเหรอ เขาคิดว่าฉันบ้า เพราะเขามองฉันอยู่ตลอดเวลาเลย หมายถึงลูกกับแม่เหรอ หมายถึงเด็กเหรอ ไม่จริงอะ ตื่นมายังงงอยู่เลย อย่าตกลงมานะเว้ย น่าจะเป็นศพตำรวจครับ สองคน ตามสืบคดีดีนัก โดนไปหนึ่งที อันนี้ เอ่อ เหมือนจะพูดว่าจดหมายฉบับนี้นะ จงที่เมาส์ เมาส์นะครับ บอกว่า เออ เสียงมันไม่หยุดสักที เสียงนั่น เสียงนั่นมันไม่หยุดสักทีอ่ะ ตาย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  นี่ครับ อันกลาง อันกลางเหรอ อันกลางบอกว่า เออ นะ อันกลางนะครับ บอกว่านางผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มันจู้จี้จุกจิกมากเกินไป เธอต้องตาย โอ้ หมายถึงแม่นะครับ ตายหาไปแล้วนะ นอนแห้งอยู่ นอน นอนแห้งอยู่ในโรงรถนะครับ อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ บอกว่าเจ้าเด็กคนนั้นรู้เรื่องนี้แล้ว เขาต้องตาย ผมรู้ตอนไหนครับ คุณพ่อ คุณพ่อ ผมรู้ตอนไหน อะไรหรือเปล่า วัด ปิดประตูแล้วค้างไปเลย ปิดประตูแล้วจอเอียง มาซ่าน คุณพ่อเป็นฆาตกร คุณตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ไม่ต้องการตำรวจช่วยครับ ฮัลโหล พ่อกลับมาแล้ว ไม่จริงอะ คุณพ่อ คุณพ่อครับ ผมขอโทษครับ ที่ไม่เชื่อฟัง อย่านะ คุณพ่อ ปิดประตูหรือยังจ๊ะ คุณพ่อ อุ๊ย ไม่ปิดด้วย อันนี้ผมขอแปลอีกทีเหมือนผม ถ้ารู้สึกว่าผมผมแปลผิด เหมือนบอกว่า เออ เจ้าเด็กเนี่ย รู้เรื่องนี้แล้วนะครับ เขาต้อง เขาก็ต้องตายนะครับ โอเค ผมขอ ขอกลับมาแก้ตัวผมจำไม่ได้ว่าผมพูดอะไรไป ตกใจจัด ฮ่าฮ่า ทางยาวแบบนี้ มันต้องมีอะไรมาวิ่งไล่เราแน่นอนเลย ซาร่า โอ้ โอ้ ซาร่า โอ้ไม่ ถ้าผมโดนจำคือ โอ้ไม่ซาร่าไม่ ไม่เลย โอ้ไม่ดี มันไม่ดีเลย อุ้ย ไอโครงกระดูกพวกนี้จะวิ่งไล่เหรอปะเนี่ย โอ้พวกฉันพวกเขาล้มเหลว ล้มเหลวอะไร ผู้ใดมาทำอะไรในที่นี่ ผมว่าผมตายแน่เลยวะโอเคทำใจแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ผมจะเข้าถึงรสชาติพระธรรมเลยถ้าโดนจำตรงเนี้ย เข้าถึงรสพระธรรมเลยแหละ อุ้ย ผมขายวิญญาณให้ซาตานไปแล้ว คุณพ่อครับ พ่อโอ้ไม่ เรียบร้อยครับตายไปในที่สุด จบเกม ใครมีอะไรจะติจะชม เรื่องสรุปเอ่อ พวกตัวหนังสือหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่เข้าใจอีกผมก็ขอแก้ตัวในเกมหน้าแล้วกันนะก็ไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยครับผมโอเค ไป let's go มาโอเคอยู่ที่หน้าเว็บแล้วนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับพอกดเข้ามานะครับก็ ผมไม่รู้อะแต่ผมกดอันนี้นะครับ ดาวน์โหลด นะครับหรือสำหรับใครที่เอาเอาชัวร์ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าผมโหลดอะไรอันนี้ two two pack นะครับ อ่ะ มาดาวน์โหลด name your one pack นะครับ ก็มี หนึ่งจุดศูนย์ แปดสิบเจ็ด เอ็ม บี กับ แปดสิบหก เอ็ม บี นะครับคือ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับก็กดเข้าไป นะครับ พอกดเข้ามาแล้วเนี่ย กดที่นี่นะครับ อันนี้หรืออันนี้ก็ได้อะ no thank โอเค ก็ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับสองตัวตัวเดียวนะจะอะไรก็ได้แต่ผมผมถ้าถ้าผมจะไม่ผิดผมโหลด เอ่อ หนึ่งจุดหนึ่ง มานะครับก็คือน่าจะเป็นตัวใหม่ นะครับก็ดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับแล้วก็ อ่ะผมดาวน์โหลดแล้วก็จะแตกไฟล์ให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะขึ้นดาวน์โหลดเป็นไฟล์ อาร์ เอ อาร์ แล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรารอตอนโหลดเสร็จเลยเนาะมา โอเคพอเพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดคลิกซ้ายคลิกขวา Extract here เลยนะครับผมหรือแตกไฟล์ลงที่นี่เนาะแล้วก็ เล่นได้แล้วครับผมก็จะอยู่หน้านี้เลยกดเข้าไปแล้วก็จะอยู่อันนี้คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับ สิบ Subscribe ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามนะครับมันจะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่แบบดีๆกำลังใจที่ดีมากสำหรับผมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตาม นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ของ MR CATTY TV นะครับก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมนะครับ เจอกันใหม่ ในหลอนไดอารี่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับใครมีเกมอะไรน่าสนใจก็ส่งมาให้ใต้ ส่งให้ข้างล่างนี้นะครับ โอเค เจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากจุ๊บๆ